เฟอร์นันโด มาร์ติเนซออกมาโต้ เขาไม่ได้ถูกริบแชมป์ ไอ บี เอฟ แต่เขากลับสละแชมป์โลกออกไป โดยล่าสุดนั้นเฟอร์นันโด มาร์ติเนซนักชกชาวอาร์เจนตินาได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาเองไม่ได้ถูกริบแชมป์โลก ไอ บี เอฟ พิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์แต่อย่างใด แต่เขากลับเป็นการสละแชมป์โลก ไอ บี เอฟ พิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนื่องด้วยเหตุผลเพื่อที่เขาเองจะได้ชกในไฟต์ต่อไปได้ ซึ่งน่าจะเป็นการชกรีแมตช์กับทางคาซึโตะอิโอกะ ซึ่งในไฟต์ก่อนนั้นมาร์ติเนซได้เอาชนะคาซึโตะอิโอกะไปได้ด้วยคะแนนเอกฉันท์ในเดือนกรกฎาคม และทำให้เขาสามารถรวมแชมป์ ไอ บี เอฟ และ ดับเบิลยู บี เอ เข้าด้วยกันได้สำเร็จ ซึ่งล่าสุดนั้นทาง ไอ บี เอฟ ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ไอ บี เอฟ ได้รับแจ้งว่าเฟอร์นันโด มาร์ติเนซ แชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทจะสละแชมป์ ไอ บี เอฟ ของเขา ในจดหมายที่เขาส่งถึงประธาน ไอ บี เอฟ มาร์ติเนซเขาขอบคุณประธาน ไอ บี เอฟ สำหรับโอกาสในการเป็นตัวแทนขององค์กรด้วยเกียรติและความเคารพนับตั้งแต่เขาได้รับแชมป์โลกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ส่วน ไอ บี เอฟ เองก็ขออวยพรให้เฟอร์นันโด มาร์ติเนซประสบความสำเร็จต่อไปและขอให้โชคดีกับความพยายามในอนาคตสำหรับทางเฟอร์นันโด มาร์ติเนซเขาเป็นนักชกในวัย สามสิบสาม ปี สถิติการชกของเขาชนะ สิบเจ็ด ครั้ง ชนะน็อก เก้า ครั้ง เขายังไร้พ่าย เขาป้องกันแชมป์โลกได้สำเร็จ สาม ครั้ง หลังจากแย่งเข็มขัดมาจากโจวินอันคาฮาร์ดนักชกชาวฟิลิปปินส์ ส่วนเข็มขัดที่ว่างลงก็จะมีทางผู้ท้าชิงในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ไอ บี เอฟ ในลำดับถัดไป สอง คน ขึ้นมาชิงตำแหน่งกัน โดยในอันดับที่ หนึ่ง และอันดับที่ สอง ในตอนนี้ยังว่างอยู่ ไอ บี เอฟ จึงเลื่อนเป็นรองถัดไปนั่นก็คือวิลลี่บันโดกาเซีย ซึ่งเป็นรองในอันดับที่ สาม และทางเรเน่คาริโตบิเบียโน ซึ่งเขาเป็นรองแชมป์โลกในอันดับที่ สี่ ที่จะขึ้นชกชิงแชมป์ที่ว่างต่อไปนั่นเอง